Yes sir. อันนี้พาไกด์ขึ้นผาเป้านะครับ นำเทียงโดยหัวหน้าชุดนะครับ หนุ่มเกาหลีจากสารคาม หนุ่มบ้ากามจากชลบุรี และชายชาตรีแห่งนครศรีธรรมราชนะครับ
บ่แม่น นครราชสีมา
ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย กูขอโทษจ้ะ บ่ทันละ กูตัดตั้งแต่พุ้นละ เย็ดโด
500 เมตรบ่ ทางไหนวะ ทางซ้าย ทางขวา
น่าสิขวา ตามถนนเลย เริ่มละ เฮ้ย เราทหารอดทน ทอธงเพื่ออะไร ไม่ไหวแล้ว ส่ำกับคาร์ดิโอได้นี่ ย่างชันน่ะ ส่ำกับแล่นหลายโลอยู่นะ เฮ้ย เขาว่าระยะทางจักโลนะเฮ้ย 4 โล อู้ ถ้าว่าเดียวกับขึ้นไอ้ไปภูน้ำพระเฮาอะ ต่างกันหลายบ่เฮ้ย
เมื่อยละ เมื่อยละ
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ ให้คืน ให้กูคืนอีก เป็นจังได๋
อันนี้เอาใส่
เหงื่อเริ่มมาแล้ว
อีก 10 โล
ว้าว
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
เหมือนสวิต
เฮ้ย เริ่มไอ้ทางมันเริ่มคุ้นๆ แล้วอะ เหมือนเคยไปมาก่อน โอ้ ไปอีกเขาหนึ่งเลย โอ้
ห้ามอ้อมไปไง อ้อมข้างหลังไป
เดี๋ยว กูอยากถามว่ามันบ่แม่นเลยอันนั้นไปบ่เฮ้ย <laughs> อีก 10 โลนะครับ โอ้ ไอ้เหี้ย ไกลอยู่นะเว้ย
บ่
ว้าว ปากเลยหนัก
กินก็กิน กินให้มันเบิดก่อน
เติมพลังเนาะ ตัดพลังงานทางอ้อม เราพักเบรก เราพักเบรกนะครับ ไปกันต่อ เฮ้ย ก็อันนี้เป็นทางลัดขึ้นมาเลยนี่ กูว่านะ แม่นเลย เป็นทางลัดขึ้นมา <laughs> มันบ่ยอมว่ะ
เต็มปะเนี่ย ได้ไปก่อน
อิชิตันช่วยได้นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
รถลงไปเอารถปะ
<laughs> เออ เฮ้ย ตามจริงมันเอารถขึ้นมาได้ด้วย ถ้าขึ้นมาอีกทางหนึ่งอะ ทริปแรกที่ว่าพากันย่างขึ้นนี่เลยนี่ ไป
ไปทะเลสบายกว่านะ
อะไร หินร่วมสาบาน หินร่วมสาบานเว้ย หินร่วมสาบาน อยู่บ่ หินร่วมสาบาน
เอียงวะ แม่งโลกเอียงเลย
เฮ้ย ระยะทางไกลอยู่นะครับ จังแฮงเว้ย มาทาน บ่แม่นเหล้าเมา เฮ้ย มีหยังสิถามบ่ ยัง ไอ้เวลาที่ว่าคนเฮาแต่งงานกันอะ แล้ว บ่ กูเอาจริงจังสาระเลยนี่ เวลาแต่งงานกันแล้วอะ เวลาแต่งงานอะ เวลาย้ายบ้านอะ เฮาต้องย้ายไปอยู่บ้านที่ว่าเฮาย้ายไปบ่
เวลาแต่งงานถาม
เออ ความหมายคืออะ ไอ้เวลาแต่งงานปุ๊บอะ เฮาสิไปหาฝ่ายหญิงเหรอวะ แล้วเวลาไปอยู่ฝ่ายหญิงปุ๊บอะ เวลาเฮาอยากอยู่อะ เฮาต้องอยู่บ้านฝ่ายหญิงบ่ หรือว่าอยู่บ้านใดก็ได้ อยู่ที่ว่าความสมัครใจ
เขาว่าต้องเข้าเฮือนหอ 3 มื้อบ่ เออ เหมือนในหนังกะเทย อีสานกะเทยที่ว่า 3 มื้อ 3 มื้อเป็นยังไงนะ
ใช้ระยะเวลา 3 มื้อ
เข้าเรือนหอ
อยู่ระบายฟ้าเจ้าสาวก่อน
เออ
หลังจากนั้นอยู่ไสก็อยู่
ไปไสก็ไป
เออว่ะ เพราะว่าตอนนี้สงสัยก็คือ ไอ้ป๊อกแต่งงานกับไอ้เมย์แล้วอะ แล้วทีเนี้ย ไอ้เมย์มันอยู่บ้านไอ้ป๊อกอะนะ แบบนี้
ไม่เป็นไรเลย ตามไป
เออ แล้วบักมอสแต่งงาน บักมอสไปอยู่เฮือนเมีย ก็เลยสงสัยว่าต้องอยู่บ้านฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง แล้วแต่เราอะ แล้วแต่ความสมัครใจ
เหมือนอันนั้นนี่เด้ เมื่อเช้าเราก็มาอยู่เลย
ตอนกลับไปนอนนี่แหละ ฝันแท้ เป็นไงเฮ้ย ขาด ขาด
เป็นครึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เขียนนะครับ <laughs> อ้าว หนึ่ง สอง สาม เช็ด มึงจะเอาหยัง
ลำโพง
ลำโพง ต่อไปไปดูหินรูปหัวใจกันนะครับ เจ้า บ่บอกว่าจักโลด้วยนะ <laughs> บ่แม่นมาเดินลูกเสือเว้ย เข้าขั้นเบิ่งหนังละ จาก 2 โลนี่สิกลายเป็นหลายโลอยู่เด้นี่ เฮ้ย ใกล้แล้วเฮ้ย เฮ้ย ลูกศรมันชี้ไปทางไหนวะ ชี้ลงหรือชี้ขึ้น เฮ้ย ถ่ายปะ เฮ้ย ฮอดแล้วกูว่านี่ ถึงแล้วนะเว้ย เป็นไปได้นี่ ใกล้แล้วนี่ อันนี้บ่ให้หินรูปหัวใจ <laughs> ใช่ปะ แม่นบ่ เออ
นี่แหละนี่
อย่าว่าเถอะเว้ย กูว่าบ่เหลือแล้วนี่ ດຽວນີ້ ຫຼືວ່າຕົວນີ້ວະ? ບໍ່ມີປ້າຍແຕ້ບອກດ້ວຍນະ.
เฮ้ย ทางเดิน ทางคนเดิน
ฐานแรกนะครับ
ตั้งกล้องกันเลยนะพี่ ตั้งกล้อง
ໜຶ່ງ ສອງ
เซลฟี่
ປຶບ ຖ່າຍຮູບກັນ. ກະລອງເບິ່ງ. ກໍມາ 500 ເມດແລ້ວນີ້ ເຮັດໄປຫຼິ້ນໄປ.
แล้วเขาขึ้นเป็นไหมเหรอ เขาขึ้นแบบเป็น 8 เมตร 9 เมตร
ນີ້ຮອດທາງລຽບແລ້ວນີ້. ໄປນີ້ກໍໄດ້ ໄກເຕີບຢູ່ເດ້ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ມັນສູງປະມານເທົ່າໃດວະ? ໂອ້ ຍາວໆ. ບໍ່ຖ່າຍແລ້ວ ໂລໜຶ່ງແລ້ວ ໂນ່ນ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ต้นนี้ที่เขาเหรอ
ฮะ
ต้นนี้ที่เขาเหรอ
ไม่มั่นใจอะ ตายหรือเปล่า มันเอนลงไหม ไฟไหม้หรือเปล่า ไฟไหม้ป่า ถึงจุด ເອົ້າ ຮອດແລ້ວເຮີ້ຍ ໄປບໍ່ ຜາເປົ້າ ຜາເປົ້າ ຜາແດງ ນາງໄອຂອງອ້າຍ.
เวลาย่างลงเนี่ย
ເອີ ເຮີ້ຍ ມັນຍັງເຢັນຢູ່ນະ. ແມ່ນ.
ໃສ່ເວລາຂາຍຂອງ
ຢູ່ເທິງ ເຂົາຄືຊິບໍ່ຂາຍຕາມເລາະທາງລະມັ້ງ. Let's go, boy. Woo.
ງາມ ງາມ ງາມ. ຄືຢູ່ ຄືຢູ່. ຄັດຄັບ ຄັດ.
ເອີ ຄືບໍ່ເມື່ອຍນະບໍ່?
ປຽກຮອບຈານແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປພັກແລ້ວອະ. ຊິຮອດແລ້ວເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຮອດແລ້ວ ຊິຮອດແລ້ວບັກ ໃກ້ແລ້ວ. <laughs> ຄືໄວແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ຮອດແລ້ວປາກ ຮອດແລ້ວ. ເປັນລານເລີຍຫວາ ມັນເປັນລານເລີຍເດ້. ເຮັດ ເຊໂດ ເຊໂດ. ແມ່ນ ເປັນລານເລີຍ. ອຸ້ຍ ຄືຢູ່ເນາະເວີຍ. ປີໃໝ່ເຮົາຄືຂຶ້ນໄປໄດ້ຫວາ? ໂອ້ เฮ้ย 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 เอาเครื่องบินปาร์คมาดู <laughs> ปาร์ค เอาเครื่องบินบินดู โอ้โห บ่ต่างจากภูนำพาเลย ดีแล้ว ใครมาพามาก็บ่กินอยู่นี่วะ